Bitcoin กำลังเข้าใกล้จุดสูงสุดใหม่ นักลงทุนระยะยาวยังไม่ขาย ตลาดบนกระดานเทรดแบบศูนย์กลางดิ่งหนัก แล้วกระทิงรอบนี้จะคว่ำกลางทางหรือไม่ ลดภาษี 3 ล้านล้าน ขาดดุล 5 ล้านล้าน กฎหมายใหญ่นี้จะทำให้ดอลลาร์หมดเสน่ห์และเปิดทางให้ Bitcoin ขึ้นแท่นหรือไม่ Trump อยากกว้านซื้อ Bitcoin เพื่อกู้ชาติ แต่เมื่อแต่ละรัฐของอเมริกาเดินกันคนละทาง ฝันสะสม 200,000 BTC เพื่อเป็นคลังสำรองของชาตินั้น จะไปต่อได้แค่ไหน OKX กำลังจะถอด BSV ออกจากกระดานเทรด BSV จะหายไปจากตลาดจริงหรือไม่ โดนเทจากกระดานเทรดกำลังประมวลผลหดหาย เหรียญแตกสายของ Bitcoin อย่าง BSV กำลังมาถึงจุดจบ แม้หุ้น Circle จะพุ่งไม่หยุด แต่ JP Morgan ก็เตือนแรงว่าอย่าเพิ่งดีใจเกินไป ข้างหน้ามีหลุมอีกเยอะ Circle เร่งขอใบอนุญาต ธนาคาร USDC กำลังจะกลายเป็นเงินสำรองประจำชาติ รู้ข่าวสาร crypto ก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันพุธที่ 2 กรกฎาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin TV crypto รายวัน กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เรามาดูข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการ crypto กันครับ ข้อมูลจากบล็อกเชนเผยครับว่า ขณะนี้นักลงทุนที่ถือ Bitcoin ระยะยาวหรือ LTH มีกำไรบนพอร์ตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 221.9% ฟังดูอู้ฟู่ใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงนี่ถือว่าลดลงมามากแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับจุดพีคในช่วงเดือนมีนาคมและธันวาคมปี 2024 ที่เคยพุ่งถึง 300 ถึง 350% ซึ่งในตอนนี้ระดับกำไรกลับมาใกล้เคียงกับช่วงปรับฐานในเดือนตุลาคมปีที่แล้ว โดยแม้ว่า Bitcoin จะยังยืนอยู่เหนือ 107,000 ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคง และกำลังเข้าใกล้จุดสูงสุดใหม่ แต่ระดับกำไรของ LTH ก็ไม่ได้ร้อนแรงจนถึงขั้นต้องรีบขายครับ เพราะต้นทุนเฉลี่ยของพวกเขาอยู่ที่ประมาณ 33,400 ดอลลาร์ ซึ่งนั่นหมายความว่าณตอนนี้ยังมีกำไรเกิน 220% โดยนักลงทุนสายถือยาวยังคงนิ่งอยู่กับที่ครับ ไม่มีการเทขายออกมาเป็นวงกว้าง ซึ่งแสดงให้เห็นครับว่าตลาดยังมีความเป็นเหตุเป็นผล และยังไม่ได้เข้าสู่ภาวะฟองสบู่แบบปลายรอบตลาดกระทิง แต่ก็อย่าประมาทนะครับ เพราะถ้า Bitcoin ทะลุไปถึง 140,000 ดอลลาร์จริงๆ กำไรของ LTH ก็อาจจะพุ่งไปถึง 350 ถึง 400% และนั่นก็จะเพิ่มแรงกดดันในการขายอย่างมหาศาล ดังนั้นณตอนนี้ตลาดยังมีพื้นที่ให้เติบโตได้อีกครับ แต่ถ้าหากเราเห็น LTH มีกำไรเกิน 300% แบบฉับพลันเมื่อไหร่ ก็ต้องระวังครับว่านั่นอาจจะเป็นสัญญาณของการเข้าสู่จุดสูงสุดรอบใหม่ ปัจจุบันครับปริมาณการโอน Bitcoin เฉลี่ยในรอบ 30 วันอยู่ที่ 58.7 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งอยู่กลางๆของกรอบทองคำระหว่าง 40,000 ถึง 80,000 ล้านดอลลาร์ โดยในอดีตครับทุกครั้งที่ปริมาณการโอนทะลุ 80,000 ล้านดอลลาร์ ราคาก็มักจะทำจุดสูงสุดใหม่ครับ เช่นในตลาดกระทิงปี 2021 ปริมาณการโอนได้แตะ 172,000 ล้านดอลลาร์ หรือในปี 2024 ครับ ที่ Bitcoin ทะลุ 100,000 ดอลลาร์ ก็อยู่ที่ประมาณนี้เหมือนกัน แต่ในครั้งนี้แม้ราคา Bitcoin จะใกล้ 110,000 ดอลลาร์แล้ว แต่เงินบน chain กลับไม่ได้เพิ่มขึ้นตามครับ ซึ่งนั่นก็แปลว่าความร้อนแรงของรอบนี้อาจจะยังไม่มั่นคงพอ โดยในทางกลับกันครับ ถ้าปริมาณการโอนลดลงไปใกล้ 40,000 ล้านดอลลาร์ มันก็มักจะหมายความว่าตลาดลงไปถึงจุดต่ำสุดแล้ว เช่นในตลาดหมีปี 2022 ที่เคยลงไปถึง 14,000 ล้านดอลลาร์ ก่อนจะ rebound อย่างรวดเร็วครับ โดยตอนนี้ที่ 58.7 พันล้านดอลลาร์ เทียบได้กับช่วงพักฐานกลางปี 2021 ครับ บรรยากาศการรอดูสถานการณ์ยังคงแรงอยู่ ซึ่งถ้าปริมาณการโอนทะลุ 80,000 ล้านดอลลาร์ ก็อาจจะเป็นสัญญาณสำคัญครับว่ารอบใหม่กำลังจะมา แต่ถ้าหลุดลงมาต่ำกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์ ก็ต้องระวังการปรับฐานให้ดีครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้คงมุมมองค่อนข้างไปทางบวกครับ จับตาเงินไหลเข้าออกบนเชนให้ดี เพราะนี่แหละครับคือสัญญาณสำคัญในการเข้าหรือจัดพอร์ตให้ทันเกม ช่วงนี้เว็บเทรดแบบศูนย์กลางหรือ CEX ค่อนข้างซบเซาครับ โดยปริมาณการซื้อขาย spot ในเดือนมิถุนายน ลดลงเหลือเพียงแค่ 1.07 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำที่สุดในรอบ 9 เดือนครับ โดยเมื่อเทียบกับ 2.94 ล้านล้านดอลลาร์ในเดือนธันวาคม 2024 ที่ผ่านมา ถือว่าร่วงลงถึง 64% ครับ โดยแม้ว่าราคา Bitcoin ในเดือนมิถุนายน จะยังดูทรงตัวและพยายามเบรกทะลุ 110,000 ดอลลาร์อยู่หลายรอบ แต่ตลาดโดยรวมกลับระมัดระวังมากครับ โดยเฉพาะ altcoin อย่าง Ether และอื่นๆ ก็ยังคงต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิมถึงเกือบ 40% ครับ โดยผู้เล่นหลักในตอนนี้คือสถาบัน เพราะรายย่อยยังไม่กลับเข้าสู่ตลาดอย่างจริงจังครับ ความคลั่งไคล้แบบตลาดกระทิงก็ยังคงไม่มาถึง แต่ในทางกลับกันครับ แพลตฟอร์มแบบกระจายศูนย์หรือ DEX กลับมาคึกคักมากครับ หลังจากการปรับฐานตั้งแต่เดือนมกราคม ก็เริ่มกลับมาฟื้นตัวตั้งแต่พฤษภาคม และในเดือนมิถุนายน ปริมาณการเทรดก็พุ่งทะลุ 390,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ครับ และยิ่งไปกว่านั้น สัดส่วนปริมาณการเทรดของ DEX ถ้าเทียบกับ CEX ในตลาด spot พุ่งขึ้นเป็น 29% ส่วนฟิวเจอร์ก็แตะ 8% โดยทั้งคู่ครับเป็นสถิติสูงสุดใหม่ ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนครับว่า โครงสร้างตลาดกำลังเปลี่ยน CEX ที่เคยครองความเป็นใหญ่กำลังถูกแย่งส่วนแบ่งโดย DEX ทีละนิดครับ โดยเฉพาะในช่วงที่รายย่อยยังคงลังเลอยู่ ส่วนสถาบันยังคงปักหลักถือ Bitcoin ตลาดแบบ on-chain กำลังจะเริ่มยุคใหม่อย่างจริงจังครับ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับเพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการ crypto บล็อกเชนและเหมืองขุดตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก รวมถึงรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ช่วงนี้เวทีการเมืองอเมริกันมีเรื่องใหญ่ให้พูดถึงกันอีกแล้วครับ เมื่อมีร่างกฎหมายที่ชื่อว่า One Big Beautiful Bill Act of 2025 หรือเรียกสั้นๆว่า OBBBA ผุดขึ้นมาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ โดยร่างนี้ยาวถึง 1,118 หน้า ซึ่งครอบคลุมทั้งเศรษฐกิจและสังคมอเมริกัน โดยเนื้อหาหลักครับคือการลดภาษีมูลค่าราว 3 ล้านล้านดอลลาร์ พร้อมกับตัดงบประมาณรัฐลงราวๆ 1.13 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันได้สร้างความขัดแย้งมหาศาล ทั้งสองพรรคการเมืองถกเถียงกันจนเดือดครับ และอีลอน มัสก์ก็ถึงกับเดือดจัด โดยได้โพสต์ใน X หรือที่เดิมทีคือ Twitter ว่ากฎหมายที่ใช้เงินอย่างบ้าคลั่งฉบับนี้ ถ้ามันผ่านเขาจะก่อตั้งพรรคการเมืองใหม่ในทันที ที่ชื่อว่าพรรคอเมริกัน เพื่อประท้วง แต่สุดท้ายแล้วครับร่างกฎหมาย OBBBA ก็ผ่านวุฒิสภาจริงๆ และดูเหมือนละครการเมืองของมัสก์ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการครับ ซึ่งคำถามก็คือกฎหมายฉบับนี้จะส่งผลบวกหรือลบต่อตลาดวงการ crypto กันแน่
The yeas are 51, the nays are 49. The motion is agreed to. The clerk will report the bill.
Calendar number 107, H.R. 1, an act to provide for reconciliation pursuant to Title II of H. Con Res 14.
I call up amendment number 2360.
The clerk will report.
The senator from South Dakota, Mr. Thune, proposes an amendment numbered 2360.
แม้กฎหมาย Big and Beautiful จะบอกว่าต้องการประหยัดงบประมาณ แต่ผลรวมกลับจะทำให้สหรัฐเพิ่มหนี้สาธารณะอีกประมาณ 5 ล้านล้านดอลลาร์ ทำให้ตลาดกังวลว่าระดับหนี้จะพุ่งขึ้นสูงอีก และอาจทำให้ความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์และพันธบัตรสหรัฐสั่นคลอน นักลงทุนต่างชาติอาจขายพันธบัตรสหรัฐแล้วโยกเงินไปยังตลาดหุ้นเอเชีย ทองคำหรือแม้แต่ Bitcoin รวมถึงสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆ โดยเฉพาะตอนนี้ที่มีการพูดถึงว่าสหรัฐอาจใส่ Bitcoin ไว้ในทุนสำรองระหว่างประเทศ ยิ่งไปกว่านั้น กฎหมายนี้ยังมีนโยบายลดภาษีและกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งก็ถือเป็นข่าวดีทางอ้อมสำหรับตลาด crypto
พูดถึงการกลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของโดนัลด์ Trump สิ่งที่เป็นประเด็นใหญ่ที่สุดครับคือกฎหมาย Big and Beautiful หรือ OBBBA ฉบับนี้เนี่ยแหละครับ เพราะมันเหมือนยัดทุกอย่างเข้าไป ทั้งนโยบายของพรรครีพับลิกัน ไปจนถึงสิ่งที่ทำให้เหมือนทั้งประเทศจะดูปั่นป่วน แม้ดูเผินๆครับจะเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับวงการ crypto นะครับ แต่พอเราลองมาคิดดูดีๆ ทั้งเรื่องการลดภาษี การแจกเงิน ความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์ และการไหลเวียนของเงินทุน ทั้งหมดนี้ครับล้วนส่งผลทางอ้อมต่อโลก crypto โดยเฉพาะ โดย Bitcoin ครับที่ช่วงหลังมานี้ถูกมองว่าเป็นทองคำดิจิทัลของสถาบัน ถ้าคนเริ่มไม่มั่นใจในเงินดอลลาร์ Bitcoin ครับก็อาจจะกลายเป็นสินทรัพย์หลบความเสี่ยงที่ทุกคนหันไปหา และยิ่งกว่านั้นครับคือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้มี Bitcoin กว่า 100,000 BTC ที่ไหลออกจากกระดานเทรดอย่าง Coinbase ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนครับว่าวาฬกำลังทยอยสะสม ซึ่งนั่นก็แสดงว่าตลาดยังคงเชื่อมั่นในแนวโน้มขาขึ้นระยะยาวของ Bitcoin โดยสุดท้ายแล้วครับไม่ว่าจะเป็นศึกชิงคะแนนเสียงเรื่องการลดภาษีกับขาดดุล การกลับลำในเรื่องของนโยบายคนเข้าเมือง หรือผลกระทบแฝงต่อวงการ crypto ทั้งหมดนี้ ล้วนจะเปลี่ยนภูมิทัศน์เศรษฐกิจและสังคมอเมริกันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแน่นอนครับ ซึ่งตอนนี้เกมได้เริ่มขึ้นแล้ว รอติดตามบทสรุปกันได้เลยครับ เมื่อพูดถึงแนวคิดที่รัฐบาลสหรัฐอยากจะสร้างคลังสำรอง Bitcoin การอภิปรายในระดับรัฐบาลกลางก็เป็นไปอย่างคึกคักไม่น้อยเลยทีเดียวครับ โดยถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา Trump ได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารที่มีวิสัยทัศน์อันกล้าหาญครับ นั่นก็คือตั้งเป้าสร้างคลังสำรอง Bitcoin แห่งชาติ ที่เป็นกลยุทธ์ระดับชาติ โดยที่ปรึกษาของเขาก็รีบรับลูกในทันทีครับ และต่างก็ช่วยระดมไอเดียกันว่า จะทำอย่างไรให้รัฐบาลสามารถสะสม crypto ไว้ในมือได้มากขึ้นกว่าเดิม
The federal government has accumulated something like 400,000 Bitcoin through civil or criminal asset forfeitures or seizures. Unfortunately, we did not have a long-term strategy for maximizing the value of this asset as a country. And so roughly half that Bitcoin was sold for something like $370 million. Today, that would be worth over $17 billion if we had held it. So now the question is, what do we do with the rest of it? We think the number's around 200,000 Bitcoin. We think this is a very strategic asset. We think it should be held long-term for the value of the country and to maximize the value of this asset for taxpayers. We don't have a plan to buy more.
อย่างไรก็ตามครับ เมื่อคำสั่งบริหารของ Trump เรื่องการสร้างคลังสำรอง Bitcoin ระดับชาติ ถูกส่งต่อมายังรัฐบาลระดับรัฐต่างๆ สถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไปคนละทางเลยครับ โดยรัฐเท็กซัสเป็นฝ่ายเปิดไฟเขียวในเดือนมิถุนายน เดินหน้าสร้างคลัง crypto ของตัวเองในทันที ส่วนรัฐนิวแฮมป์เชียร์ก็ขยับเร็วยิ่งกว่าครับ โดยได้อนุมัตินโยบายในลักษณะเดียวกัน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้ว แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยนะครับเพราะรัฐอย่างเซาท์ดาโกตา มอนแทนา และเพนซิลเวเนีย ต่างก็ปฏิเสธไม่รับนโยบายคลังสำรอง Bitcoin ไปใช้ครับ ในขณะที่ปฏิกิริยารุนแรงที่สุดมาจากรัฐคอนเนติคัตที่ไม่เพียงแต่ปัดตกแนวคิดนี้เท่านั้นนะครับ แต่ยังออกกฎห้ามไม่ให้รัฐบาลของรัฐใช้ crypto อย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ที่โครงการยังไม่ทันได้เริ่มด้วยซ้ำครับ
เน็ต ลามอนต์ ผู้ว่าการรัฐคอนเนคติคัต ได้ลงนามในกฎหมาย House Bill 7082 อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งมีเนื้อหาชัดเจนว่า ห้ามรัฐบาลทั้งในระดับรัฐและระดับท้องถิ่น รับ ถือครอง หรือลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลทุกรูปแบบโดยเด็ดขาด ร่างกฎหมายฉบับนี้ยังรวมถึงการปรับปรุงกฎระเบียบเกี่ยวกับการโอนเงินครั้งใหญ่ โดยได้เพิ่มข้อกำหนดที่เข้มงวดต่อผู้ให้บริการกระเป๋าเงินดิจิทัลและธุรกิจ crypto ไม่ว่าจะเป็นการบังคับให้ต้องมีใบอนุญาต เผยข้อมูลอย่างโปร่งใส และต้องมีสินทรัพย์สำรองที่สอดคล้องกับมูลค่าของธุรกรรมทั้งหมดที่จัดการอีกด้วย
คอนเนติคัตแสดงจุดยืนชัดเจนครับว่าจะไม่ประนีประนอมกับโลก crypto และไม่ได้ออมมือเลยแม้แต่น้อยครับ โดยกฎหมายฉบับใหม่ยังมีมาตราหนึ่งที่มุ่งเป้าไปยังเยาวชนโดยเฉพาะ โดยระบุว่าทั้งเด็กและวัยรุ่นจะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองก่อน ที่จะใช้งานแอปที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงินหรือการแชร์เงิน โดยกฎหมายนี้ครับจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 ตุลาคม และจะทำให้คอนเนติคัตกลายเป็นรัฐแรกในสหรัฐ ที่ตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับ crypto อย่างเป็นทางการ ในขณะที่รัฐอื่นๆครับก็ได้เร่งเดินหน้าเพื่อสำรวจแนวทางการสร้างทุนสำรอง crypto และกระโดดขึ้นคลื่นการเงินดิจิทัล แต่คอนเนติคัตกลับเลือกถอดปลั๊กกระดานโต้คลื่นของตัวเอง ซึ่งก็เสี่ยงครับที่จะพลาดโอกาสการสร้างความมั่งคั่งในอนาคต โดยมาในด้านของรัฐบาลกลางก็เริ่มมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องทุนสำรอง Bitcoin อย่างเข้มข้นครับ เพราะแต่ละรัฐต่างๆก็กลับมีท่าทีที่แตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างอย่างรัฐแอริโซนาที่ตอนแรกยังลังเลครับว่าจะเอาด้วยดีหรือเปล่า จะเอาด้วยดีไหม แต่สุดท้ายผู้ว่าการรัฐก็ออกมาปัดตกเรื่องข้อเสนอทุนสำรอง Bitcoin ไปอย่างสิ้นเชิงครับ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ในรัฐอื่นๆ ยังไม่มีใครคาดเดาได้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือดราม่า crypto ในสหรัฐยังไม่จบลงง่ายๆแน่นอนครับ ตั้งแต่ปี 2009 ที่ Bitcoin ถือกำเนิดขึ้น วงการก็เถียงกันมาโดยตลอดครับว่าจะขยายระบบยังไงให้เร็วขึ้น เสียค่าธรรมเนียมให้น้อยลง โดยสุดท้ายครับจึงเกิดเหตุการณ์แตกสายหรือ Hard Fork มากกว่า 10 ครั้ง และที่โด่งดังที่สุดคือในปี 2017 ครับ เมื่อ BCH แยกออกจาก Bitcoin โดยขยายขนาดบล็อกจาก 1 MB ไปเป็น 8 MB กับปี 2018 ก็มี BSV แยกออกมาจาก BCH อีกที โดยมี Craig Wright ครับเป็นผู้ผลักดันแนวคิด Super Block เพื่อทำให้ BSV ครับกลายเป็นบัญชีอเนกประสงค์ แต่ตั้งแต่ที่แยกตัวออกมาชะตากรรมของ BSV ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ในปี 2019 BSV ถูกเว็บเทรดหลายแห่งเชิญออกพร้อมกัน โดย Binance ถือเป็นเจ้าแรกที่ถอดออกจากระบบ โดยให้เหตุผลว่า Craig Wright สร้างปัญหามากเกินไป ต่อมา Kraken ก็ถอดตาม แถมยังเปิดให้ชุมชนโหวตอีกด้วย ส่วน ShapeShift ก็ไม่อยากยุ่ง เลยลบออกจากระบบเครือข่ายแบบไม่เรียรอ แม้แต่กระเป๋าเงินของ blockchain.com ก็หยุดให้การสนับสนุนเช่นกัน เหตุผลก็คล้ายกันหมด โดย Craig Wright อ้างตัวเป็นซาโตชิ นากาโมโตะหรือผู้สร้าง Bitcoin แต่ไม่เคยแสดงหลักฐาน แถมยังชอบฟ้องคนอื่นไปทั่ว จนทำให้วงการ crypto วุ่นวายกันไปหมด
พูดกันตรงๆครับว่าตัวของ BSV เองก็ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ครับ เพราะยอดการซื้อขายในตลาดน้อยจนน่าใจหาย โดยจนถึงตอนนี้ครับมูลค่าตลาดรวมของ BSV อยู่ที่ประมาณ 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และรั้งอยู่ที่อันดับ 105 ของโลก ซึ่งเส้นทางด้านเทคนิคก็โดนวิจารณ์อยู่บ่อยครั้ง แถมความสัมพันธ์กับ BTC และ BCH ที่เป็นพี่น้องร่วมสายก็ไม่ค่อยดีจนแทบจะแตกหักครับโดยเมื่อแพลตฟอร์มเทรดเห็นทิศทางการพัฒนาแบบนี้ ใครจะกล้ารักษาเหรียญนี้ไว้นานๆ ถูกไหมครับ
เมื่อเดือนที่แล้ว OKX ประกาศว่าจะถอดคู่เทรดทั้งหมดของ BSV ออกจากระบบในวันที่ 7 กรกฎาคม เวลา 16 น.ถึง 18 น.
ซึ่งรวมถึง BSV ต่อ BTC และ BSV ต่อ USDT โดยเริ่มระงับการฝากตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน และจะหยุดให้ถอนในวันที่ 30 กันยายน OKX ระบุว่าการดำเนินการครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงประสบการณ์ของผู้ใช้งาน คัดสินทรัพย์ที่ไม่มีประสิทธิภาพออกไป และลดความเสี่ยงด้านความผันผวนของราคา และข้อกังวลเรื่องกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับ BSV ผู้เชี่ยวชาญในวงการชี้ว่าการถอดถอน BSV ของ OKX สะท้อนแนวโน้มเกี่ยวกับเว็บเทรดอื่นๆก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าอุตสาหกรรมโดยรวมมีท่าทีระมัดระวังต่อ BSV เป็นอย่างมาก
ใครที่ยังถือ BSV อยู่ตอนนี้ต้องรีบตั้งสติแล้วละครับ แล้วสำหรับใครที่ยังมีคำสั่งซื้อขายค้างอยู่ ก็อย่าลืมจัดการให้เสร็จก่อนวันที่ 7 กรกฎาคม เวลา 16 นาฬิกานะครับ ไม่งั้นระบบจะตัดออเดอร์ทิ้งทันที ส่วนคนที่อยากถอนเหรียญก็ต้องรีบทำให้เสร็จก่อนวันที่ 30 กันยายน เวลา 16 นาฬิกา เพราะถ้าพลาดรอบนี้ไปก็ไม่มีโอกาสอีกแล้วครับ โดยช่วงนี้ BSV เรียกได้ว่าดวงตกสุดๆ เพราะในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเครกไลท์ก็เพิ่งแพ้คดีอีกครั้ง โดยทางศาลได้ออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนครับว่าเขาไม่ใช่ผู้สร้าง Bitcoin หรือซาโตชินากาโมโตะ แถมยังโดนตบหน้ากลางศาลเสียงดังฟังชัดอีกครับ และที่แย่ไปกว่านั้นคือเหล่านักขุดเองก็เริ่มไม่สนใจ BSV แล้ว เพราะต่างย้ายกำลังไปขุดที่ BTC และ BCH กันหมด โดยไม่มีความลังเลเลยครับ ในฝั่งของชุมชนเองก็วุ่นวายสุดๆ บางคนอยากแยกทางกับเครกไรท์แล้วไปสร้างสายใหม่เอง แต่ก็มีอีกฝ่ายที่ไม่ยอมรับ และทะเลาะกันจนแทบแตกคอกันอยู่ในตอนนี้ครับ ซึ่งพูดตรงๆเลยก็คือ ตอนนี้ทิศทางโปรเจกต์ของ BSV กำลังสับสนสุดๆ ถ้ายังไม่รีบปรับปรุงด้านเทคโนโลยี การกำกับดูแล และการจัดการภายในแบบจริงจัง BSV ก็อาจจะหลุดวงโคจรในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลไปอย่างถาวร และสุดท้ายก็อาจจะไม่มีที่ยืนหลงเหลืออยู่เลยก็เป็นได้ครับ ในวันที่ 5 มิถุนายนครับ Circle เพิ่งเข้าสู่ตลาดหุ้นสหรัฐ โดยมูลค่าบริษัทเพียง 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ภายในเวลาเพียงไม่ถึงเดือนครับ ราคาหุ้นก็ได้พุ่งขึ้นไปถึง 5 เท่า จนมูลค่าบริษัททะยานไปถึง 43,000 ล้านดอลลาร์ แต่อย่างไรก็ตามครับ ธนาคารใหญ่อย่าง Morgan Stanley เองก็ไม่ได้มองโลกในแง่ดีนะครับ โดยรายงานล่าสุดระบุว่าแม้ Circle จะมาแรงในตลาด Stablecoin แต่ก็ยังคงมีอุปสรรคมากมายรออยู่ข้างหน้า ได้แก่ต้นทุนการกำกับดูแลที่สูง การแข่งขันที่ดุเดือด จึงให้คำแนะนำลดการถือหุ้นครับ และปรับเป้าหมายราคาหุ้นปลายปี 2026 ให้ลดลงเหลือ 80 ดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าราคาปัจจุบันถึง 55% โดยถึงแม้ว่าสหรัฐครับจะหวังใช้ stablecoin หนุนความแข็งแกร่งของดอลลาร์ แต่ก็อย่าลืมครับว่าหากประเทศอื่นเร่งพัฒนา CBDC ของตัวเอง ตลาดต่างประเทศของ USDC ก็อาจจะเจองานยาก แต่อย่างไรก็ตามครับ รอบนี้ Circle ก็ถือว่าทำกำไรได้อย่างมาก โดยไม่ต้องกลัวใครเลยครับ
หลังจากการ IPO ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ผู้พัฒนาเหรียญ Stablecoin อย่าง Circle ก็ได้ประกาศยื่นขออนุญาตจัดตั้งธนาคารดิจิทัลแห่งชาติแห่งแรก กับสำนักงานกำกับดูแลสกุลเงินหรือ OCC ของสหรัฐ โดยธนาคารนี้จะเน้นการให้บริการดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล และบริหารสำรอง USDC เท่านั้น ไม่ได้ให้บริการฝากถอนแบบธนาคารทั่วไป Circle เลือกรูปแบบ Trust Bank ที่จะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลโดยตรงของ OCC เมื่อดำเนินกิจการข้ามรัฐ จะไม่ต้องยื่นขอใบอนุญาต ในแต่ละรัฐช่วยเพิ่มความโปร่งใสของสินทรัพย์และความปลอดภัยของการสำรองเงินทุนมากขึ้น ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนได้เป็นอย่างดี
สำหรับนักลงทุนแล้วการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ของ Circle มีประโยชน์อย่างมากครับ เพราะจะสามารถตรวจสอบได้อย่างชัดเจนว่า USDC มีสำรองจริงหรือไม่ หรือพูดง่ายๆก็คือ Circle ต้องการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคลังเก็บเงินที่น่าเชื่อถือที่สุดในวงการ crypto ซึ่งถ้าหากได้รับใบอนุญาตในระดับรัฐบาลกลางจริงๆ ก็จะทำให้ Circle ไม่เพียงแค่แข็งแกร่งในสหรัฐเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีอิทธิพลมากขึ้นในระดับสากลอีกด้วย และอย่าลืมครับว่าในปี 2021 สำนักงานกำกับดูแลสกุลเงินสหรัฐหรือ OCC เคยอนุมัติให้ Paxos ตั้งธนาคาร Trust แห่งชาติ แต่ก็เจออุปสรรคจน Paxos ไม่สามารถผ่านอนุมัติได้ครับ ซึ่งทาง Circle เองในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ ก็ได้ใช้การเลือกระบบเป็นกลยุทธ์ เพื่อรับมือกับระบบการเงินแบบดั้งเดิม และในตอนนี้ทุกคนก็กำลังจับตาดูครับว่า ครั้งนี้พวกเขาจะเดินหมากใหญ่ยังไง โดยในปัจจุบันครับ USDC มีมูลค่าหมุนเวียนอยู่ที่ประมาณ 61.5 พันล้านดอลลาร์ และมูลค่าตลาดยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของ USDT ซึ่งถ้าหากใบอนุญาตได้รับการอนุมัติจริงๆ USDC ก็อาจจะกลายเป็นดอลลาร์ดิจิทัลระดับธนาคาร ซึ่งจะช่วยให้นักลงทุนสถาบันคลายความกังวลเกี่ยวข้องกับกฎหมาย และก็อาจจะเร่งการไหลเข้าของเงินทุนไปยัง USDC ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นครับทิศทางของ Stablecoin ในอนาคตจึงยากที่จะคาดเดาครับ
เมื่อเร็วๆนี้ อีลอน มัสก์ได้วิจารณ์ Big and Beautiful ที่ Trump ผลักดัน โดยกล่าวตรงๆว่า สหรัฐกำลังจะล้มละลาย พร้อมระบุว่าหากกฎหมายฉบับนี้ผ่าน จะตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาต่อต้าน ขณะที่ Trump ก็ได้ตอบโต้กลับอย่างต่อเนื่อง โดยบอกเป็นนัยว่าอาจยกเลิกสัญญากับรัฐบาลกับ Tesla และ SpaceX Coindesk รีทวีตข้อความจากที่ปรึกษานโยบายผู้เรียกตัวเองว่า Crypto Caesar ระบุว่าเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่สำคัญที่ร่างกฎหมาย Genius สำหรับ Stablecoin อาจได้รับการลงนาม และร่างกฎหมาย Clarity ก็จะถูกส่งเข้าวุฒิสภาอีกด้วย ตามรายงานของสำนักข่าว Bloomberg แม้ว่าสิงคโปร์จะออกกฎหมายควบคุมแพลตฟอร์มซื้อขาย crypto ที่ไม่มีใบอนุญาต แต่ Binance ก็ยังวางแผนที่จะรักษารูปแบบการทำงานในระยะไกลต่อไป ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2025 บริษัทจดทะเบียนซื้อ Bitcoin รวม 245,510 เหรียญ ซึ่งมากกว่าปริมาณที่กองทุน ETF ซื้อในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งอยู่ที่ 8,424 เหรียญกว่า 2 เท่า รายงาน Hack 3D ที่เผยแพร่โดย CertiK ระบุว่า ในครึ่งแรกของปี 2025 อุตสาหกรรม crypto เคอเรนซีสูญเสียจากการโจมตีของแฮกเกอร์และการฉ้อโกงรวมกว่า 2.47 พันล้านดอลลาร์ จากสถานการณ์นี้มีจำนวนสูงกว่าจำนวนความเสียหายตลอดปี 2024 ทั้งหมดเสียอีก
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าทั้งในวงการ crypto บล็อกเชนรวมถึงเหมืองขุดซึ่งมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกและรายการ Investor Coach ครับพอดแคสต์ที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวและกลยุทธ์ของนักลงทุนและธุรกิจที่เปลี่ยนโลกแล้วทุกคนอยากให้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของใครคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับและถ้าคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่าอย่าลืมกดแชร์ครับและอย่าลืมกดติดตามเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับเรามาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ